กระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพ หารือรัฐมนตรีและตัวแทนระดับสูงจาก 6 ประเทศ สร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาชายแดน และอาชญากรรมข้ามชาติ นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เปิดเผยภายหลังเป็นเจ้าภาพหารืออย่างไม่เป็นทางการ ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และผู้แทนระดับสูง 6 ประเทศ คือไทย เมียนมา ลาว จีน อินเดีย และบังกลาเทศ รวมถึงแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือแก้ไขปัญหาความมั่นคงชายแดน การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด และการหลอกลวงออนไลน์ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้มีผลอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ประเทศต่างๆ มีความเห็นสอดคล้องกันว่า การหารือโดยตรง ระหว่างเมียนมากับประเทศเพื่อนบ้านนั้น มีความจำเป็นอย่างมาก เพราะประเทศเพื่อนบ้านของเมียนมาต่างก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในเมียนมาโดยตรง และมีความเข้าใจต่อสถานการณ์ในเมียนมาดีกว่าประเทศอื่น ๆ รวมไปถึงประเด็นลูกเรือประมงไทย 4 คน ซึ่งได้รับการยืนยันจากเมียนมาว่า ลูกเรือประมงไทยทั้ง 4 คนนั้น จะได้รับการปล่อยตัวกลับประเทศไทยในเร็วๆนี้ และทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจ และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก